การฉีดฟิลเลอร์ต้องบอกว่าไม่ใช่หลักพันละก็ต้องเป็นหลักหมื่นซีซีขึ้นไปละวันหนึ่งเขาก็กลับมาบอกหมอบอกว่าก่อนหน้านี้เขาแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยแต่พอสิวเขาหายไปผิวดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขามีความมั่นใจอีกครั้งเขาก็เลยกลับมาบอกหมอว่าเออแบบสิ่งที่หมอเคยช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผลกับจิตใจเขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจว่าการที่เราได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นโรคผิวหนังเองหรือว่าถ้าได้มาดูแลในเรื่องของรูปร่างความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะช่วยเปลี่ยนชีวิตใครได้อีกหลายๆคน
ค่ะ อืม
เริ่มต้นก่อนเลยละกันนะคะก็คือหมอเนี่ยเป็นครอบครัวฐานะปานกลางนะคะก็มีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องหลายคนอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะมี role model ก็คือมีทาง Family ของคุณพ่อเนี่ยก็มีคุณลุงหลายๆท่านเนี่ยเป็นคุณหมอทางด้านของคุณแม่เองเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณยายมาอะไรเงี้ยก็ทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจยานะคะก็คือเป็นยานัดลูกสาวหมอมีจริงๆหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินกันใช่ก็คุ้นเคยอยู่กับพวกตำรับยาอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างนะคะคุณแม่ไม่ได้คาดหวังที่บ้านไม่มีใครที่แบบอยากให้เราเป็นหมอเลยตั้งแต่เด็กน่าจะลองสอบเข้าหมอดูแล้วก็เราเองพอเหมือนเวลาเห็นคนในครอบครัวเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากช่วยเหลืออยากรักษาคือเป็นคนที่จริงๆและจริงๆเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟง่ายเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเป็นหมอก็ดีนะได้ช่วยเหลือคนอื่น ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยไปใช้ทุนก่อนนะคะคือตอนสมัยเรียนจบแพทย์เนี่ยเรายังไม่ได้เลือกสาขาเฉพาะทางกันพอหมอได้ไปใช้ทุนต่างจังหวัดมีอยู่วันหนึ่งค่ะก็มีคนไข้แบบเป็นน้องผู้หญิงอะไรเงี้ยอายุประมาณ สิบสี่สิบห้า ปีเป็นเด็กวัยรุ่นคือเขาแบบมีสิวเยอะมากนะคะทำให้เขาแบบเหมือนสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปแล้วก็เข้ามารักษาคือแบบเป็นแบบผู้หญิงที่เด็กวัยรุ่นที่ชอบก้มหน้าคือไม่กล้าแบบ
ไม่มีความมั่นใจเลย
ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเขาก็เข้ามารักษาสิวกับเราเราก็แบบก็รักษาตามปกติแต่ว่าเราเราก็รักษาในฐานะหมอละกันเนาะตอนนั้นก็คือก็รักษาไปปกติคนไข้ก็ดีขึ้น สองสาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆทีนี้ปรากฏว่าวันหนึ่งเขาก็กลับมาบอกหมอบอกว่าก่อนหน้านี้เขาแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยแต่พอสิวเขาหายไปผิวดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขามีความมั่นใจอีกครั้งแล้วเขามีความสามารถพิเศษก็คือในเรื่องของการร้องเพลง
ค่ะ อืม
น้องคนนั้นเขาไปประกวดร้องเพลงแล้วเขาก็ได้รางวัลเขาก็เลยกลับมาบอกหมอว่าเออแบบสิ่งที่หมอเคยช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผลกับจิตใจเขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจว่า การที่เราได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นโรคผิวหนังเอง หรือว่าถ้าได้มาดูแลในเรื่องของรูปร่างความงามอะไรเงี้ยค่ะ ก็น่าจะช่วยเปลี่ยนชีวิตใครได้อีกหลายๆคน ตั้งแต่จุดนี้มามันก็เหมือนเป็นจุดที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหมอว่าเฮ้ยถ้าเราลุกขึ้นมาได้ทำงานทางด้านนี้เป็นหมอทางด้านนี้เนี่ยน่าจะช่วยเหลือแล้วก็เหมือนเป็นจุดประกายเป็นแรงผลักดันให้กับคนไข้หลายๆคนได้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นได้ดูดีขึ้นในแบบที่ตัวเองต้องการเนี่ยค่ะ หมอก็จบแพทยศาสตร์บัณฑิตจุฬามา แล้วก็หลังจากที่ได้มาเรียนต่อเฉพาะทางเป็นปริญญาโททางด้านผิวหนัง แล้วก็ตจวิทยาจากมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ แล้วก็มาศึกษาเพิ่มเติมทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพอเมริกา American Board Anti-Aging แล้วก็ Regenerative Medicine ตรงนี้เนี่ยก็เริ่มมีความมั่นใจในเรื่องของการรักษา แล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษากับคนไข้มากขึ้น จริงๆต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นที่ที่มาทำด้านความงามหรือว่าการปรับรูปหน้าแบบเต็มตัวเนี่ยก็คือเรามีความหลงใหลก่อน คือหมอ start with passion ก็คือมันมีของอยู่แล้วแหละว่าเรารู้สึกว่าทำให้คนอื่นดูดีขึ้น แล้วมันเกิดความมั่นใจหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น เราก็เริ่มจากเอาแรงบันดาลใจตรงนี้มาทำตามความฝัน แล้วก็ค่อยๆศึกษาเพิ่มเติม ก็มีศึกษาเพิ่มเติมจากทั้งต่างประเทศเป็นหลักแหละค่ะ แล้วก็ในประเทศด้วย เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยหมอรู้สึกว่าทางต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีวิวัฒนาการหรือว่ามีเทคโนโลยีมีเทรนอะไรที่มันมาถึงไวกว่าคนในประเทศไทย จริงๆต้องบอกว่าเทคนิคมันไม่ใช่อะไรที่ตายตัว แต่คือมันผสานเข้ากับประสบการณ์ของเรา คือแน่นอนว่าจะต้องทำการรักษาอย่างถูกต้องบนมาตรฐานก่อนนะคะ คือมีในเรื่องของความปลอดภัย รู้หลักกายวิภาคต่างๆ แต่ว่าพอมาผสานกับประสบการณ์ของเราเนี่ย เราจะรู้ว่า เอ้ยใช้ยาแบบนี้ฉีดแบบนี้มันได้ผลลัพธ์ที่ เอ้ยมันมันน่าจะดีกว่า แล้วก็ตอบโจทย์กับลักษณะนิสัยของคนไทย เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยที่หมอเรียนมาจากประเทศเกาหลีใต้ จริงๆเขาก็จะเป็นวิธีการทำอีกแบบนึง ซึ่งอาจจะมีความรุนแรงมากกว่า หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่น้อยกว่าอะไรเงี้ย แต่พอเข้ามา match กับไลฟ์สไตล์ของคนไทยเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะแบบนั้นทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่หลักการอย่างเดียว แต่ว่าเป็นหลักการผสมกับประสบการณ์ แล้วก็อาศัยแรงบันดาลใจส่วนตัวของตัวเองเข้ามาผสานกัน ต้องเข้าใจว่าฟิลเลอร์เนี่ยเป็นกลุ่ม hyaluronic acid ซึ่งมันมีอยู่แล้วใต้ชั้นผิวของเรา สลายเองได้แล้วก็กลืนเข้ากับผิวของเราเองได้แบบเป็นธรรมชาติ ทีนี้เนี่ยฟิลเลอร์สำหรับหมอมันเหมือนเวทมนต์ค่ะ คือ เราสามารถไม่ได้ว่าแค่เติมให้มันเต็มนะคะ แต่ถ้าเราฉีดถูกจุดถูกตำแหน่ง มันสามารถเอามาทำอย่างอื่นได้ เช่นในเรื่องของการ lifting ยกกระชับ ทำให้หน้าวีขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งคนไข้ที่เข้ามาปรึกษาหมอบางคนเคยเจออุบัติเหตุมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีโครงสร้างหน้าที่ไม่เท่ากันตั้งแต่กำเนิด เราก็สามารถใช้ฟิลเลอร์ในแก้ไขปัญหาโครงสร้างหน้าของเขา ให้มันดูสมมาตรมากขึ้น
อืม
ดู balance มากขึ้นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหมือนเหมือนเวทมนต์มากกว่าว่าเฮ้ยคนไข้ไม่ต้องลงไปทำถึงขนาดผ่าตัดนะ
อืม
เราแค่ใช้ในเรื่องของการฉีดก็สามารถช่วยปรับรูปหน้าให้ดูดีขึ้นได้
เขาเรียกว่าอะไรเป็นทางเลือกของคนที่กลัวเจ็บ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของฟิลเลอร์เลยก็คือไม่ต้องพักฟื้นนาน
อืม
อาจจะเต็มที่ก็มีแค่การบวมเล็กน้อย สองสาม
ค่ะ
วันอาการบวมก็หายไปแล้วก็เซ็ตตัวเข้ากับชั้นผิวได้
อืม
คนไข้ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องดูเปลี่ยนแบบที่มีระยะพักฟื้นหรือว่าดูเปลี่ยนแบบคนจับได้ว่าเอ๊ะไปทำอะไรมานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าถามถึงประสบการณ์การฉีดฟิลเลอร์ต้องบอกว่าไม่ใช่หลักพันละก็ต้องเป็นหลักหมื่นซีซีขึ้นไปละนะคะ
อืม
เพราะว่าโดยปกติก็ฉีดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดูแลคนไข้ด้วยการฉีดสารเติมเต็มพวกฟิลเลอร์เป็นหลักค่ะ
อืม
จุดเด่นก็แน่นอนว่าเราจะต้องเลือกตั้งแต่รุ่นของฟิลเลอร์เนี่ยในเรื่องของการฉีดให้เหมาะสม แล้วก็สำหรับตัวเทคนิคการฉีดของหมอเองเนี่ยเนื่องจากหมอทำในเรื่องของการเติมเต็ม
ค่ะ
แล้วก็ได้เรียนมาจากอาจารย์ทั้งต่างประเทศหลายๆท่านเนี่ยค่ะก็จะมาผสานกันของหมอเนี่ยจะเป็นในลักษณะของ
ค่ะ
three dimensional lifting ก็คือไม่ได้ว่าแก้ไขในเรื่องของแรงยกหน้าให้ดูหน้า V หรือว่าหน้ากระชับขึ้นอย่างเดียว แต่ว่าเราจะเน้นในส่วนของเรื่องคุณภาพผิว ให้ดูฟูขึ้นมีความอุ้มน้ำมากขึ้นค่ะ ก็สามารถแก้ไขได้ทุกจุดบนใบหน้านะคะ อย่างบางท่านเนี่ยถ้าคุณหมอเขาอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือว่าประสบการณ์มากพอ บางตำแหน่งก็อาจจะไม่สามารถทำการรักษาได้ด้วยการฉีดฟิลเลอร์เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ถ้าเป็นส่วนตัวของหมอเองนะคะ ก็จะผสานเข้ากับในเรื่องของศาสตร์โหงวเฮ้ง
อืม
ในเรื่องของการแก้ไขรูปหน้า จริงๆต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นการยกระดับการรักษาหรือว่าการฉีดฟิลเลอร์ของเราไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะว่าฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันเป็นเหมือนหมอรักษาตามหลักการทางการแพทย์ แต่ว่าการเอาโหงวเฮ้งเข้ามาจับผสานกันไปเนี่ยเป็นการปรับรูปหน้าทำให้ดูดีขึ้นไปอีกนะคะ นอกเหนือจากในเรื่องของความสวยแล้วก็ยังต้องปังด้วย ต้องบอกว่าโหงวเฮ้งมันไม่ใช่ในเรื่องของแค่ความเชื่อหรือว่าความงมงายเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นศาสตร์ที่เกิดมาจากชาวจีนที่เขามีการเก็บสะสมของสถิติเนี่ยมาเป็นเวลาหลายพันหลายหมื่นปีละก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ
คนพบว่ารูปแบบมาตรฐานถ้าคนที่มีลักษณะแบบนี้มักจะแสดงอุปนิสัยแบบนี้ออกมา เราก็เลยเลือกเอาตรงนั้นเนี่ยมาแก้ร่วมกันไป เคยไหมที่มีคนไข้เข้ามาแบบหมอคะขอแก้ไขโหงวเฮ้งตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เพื่อช่วยเรื่องนี้จริงๆก็มีเหมือนกันก็หลักๆนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการปรับโหงวเฮ้งที่ได้รับ
อืม ช่วยแชร์ให้ฟัง
request จากคนไข้มากที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของหน้าผาก หลายๆคนทราบก็จะหน้าผากนูนดูโดดเด่นอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็เป็นลักษณะโหงวเฮ้งที่ดีใช่
รับทรัพย์
แล้วก็มีในเรื่องของโหนกแก้มสองข้าง
ค่ะ
แล้วก็อย่างบางท่านถ้าทำการค้าขาย เขาก็จะมาขอปรับในบริเวณช่วงริมฝีปาก ให้มีริมฝีปากที่อวบอิ่มมากยิ่งขึ้น มันก็จะช่วยในเรื่องของการเจรจาแล้วก็ค้าขายที่ดีขึ้นค่ะจริงๆหมอเชื่อว่าในเรื่องของการแก้ไขรูปหน้าส่วนหนึ่งอย่างที่ได้บอกไปคือถ้าเราสามารถสร้างความมั่นใจให้มันเกิดขึ้นในตัวคนไข้ได้ เขามั่นใจแบบถูกต้องอะนะคะ แล้วเขาก็ไปบวกกับการกระทำที่ดีของเขาเนี่ยหมอเชื่อว่ายังไงแล้วมันก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น สำหรับการปรับรูปหน้าที่ที่หมอทำละกันนะคะ เป็นหลักเลยนอกจากในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ ก็จะมีในเรื่องของการฉีดไขมันปรับรูปหน้าเช่นเดียวกันทั้งสองกลุ่มเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ายังอยู่ในขาที่เป็นในเรื่องของการเติมเต็มเพื่อปรับรูปหน้า
อืม
แต่ก็ยังมีการปรับรูปหน้าแบบอื่นๆ เช่นเดียวที่หมอทำนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเลเซอร์ยกกระชับนะคะ ร้อยไหมยกกระชับ
อืม
รวมถึงการดูแลรูปร่าง เฉพาะส่วนอย่างเช่น ถ้าต้องการเอาไขมันจุดไหนออกเราก็สามารถเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูดไขมันหรือว่าการสลายไขมันด้วยความเย็นค่ะ สำหรับในเรื่องของการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆหมอก็ยังเชื่อว่าณปัจจุบันนี้หมอก็ยังมีอีกหลายๆมุมที่ยังต้องพัฒนาต่อไป ไม่ว่าจะเป็นโอเค skill ตัวเองหรือว่าประสบการณ์ ซึ่งหมอเชื่อว่าเมื่อเวลามันเปลี่ยนไปอ่ะคือถ้าเรายังหยุดพัฒนาหรือว่ายืนอยู่ที่เดิมอ่ะคือโลกมันหมุนไปเรียบร้อยละแต่ว่าเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ของเราอ่ะมันก็ต้องพัฒนาตาม
ค่ะ
เนื่องจากอายุไม่ได้เยอะมากด้วย เพราะฉะนั้นหมอเป็นคนที่ชอบเปิดรับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆดังนั้นก็ถ้าเราได้รับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆหมอก็ว่าผลลัพธ์ในเรื่องของการรักษาเนี่ยมันก็จะดีขึ้นไปด้วย คือหมอว่าเราเข้ากำลังเข้าสู่ยุคของเทรนด์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น gorgeousness without notice ก็คือเป็นความงดงามแบบที่ไม่เห็นร่องรอยของการทำอะไรมาก่อนหน้านั้น
อืม ไม่เห็นอืม
ทุกคนค่อยๆดูดีขึ้นในแบบที่เป็นแบบเดิมของเราเนี่ยแหละ แต่ว่ามันไม่เห็นรอยแผลเป็นหรือว่าต้องพักฟื้นเหมือนเดิม การที่จะไปจนถึงจุดนี้ได้ก็คิดว่านอกจากในเรื่องของเทคโนโลยีแล้ว คุณหมอทุกๆท่านเองอะไรเงี้ยรวมถึงตัวหมอเองก็ต้องฝึกฝนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ให้ตอบโจทย์ให้แก้ไขปัญหา solution ของคนไข้ได้อย่างดีด้วย หมอมองว่าถ้าเราเอา cash flow เป็นที่ตั้งเนี่ย
ค่ะ
ผลลัพธ์โดยมากมักไม่ดีอยู่ละ
อืม
คือแปลว่าเราไม่ได้อยากทำเพราะเราอยากให้ แต่เราอยากทำเพราะเราอยากหวังผลอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งจริงๆตัวหมอเองที่เกิดสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราเอา Pain point เราเอาความต้องการเราเอาสิ่งที่เราอยากให้คนไข้ได้รับจริงๆเนี่ยเข้ามาแก้ไขก่อน แล้วก็ cash flow ต้องเป็นเรื่องรองสำหรับหมอนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านไหนนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหมอผิวหนังหรือว่าหมอที่ทำการรักษาด้วยด้านความงามปรับรูปหน้านะคะมันก็คือเป็นการที่เราได้ช่วยเหลือคนไข้เช่นเดียวกันทำให้เขาเองเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะอยากออกไปใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็ได้ทำอะไรดีๆเพื่อตัวเองมากยิ่งขึ้นซึ่งตรงเรื่องนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับหัวใจในการรักษาของหมอค่ะ